ครับพ้อกันนี่แหละครับมื้อนี้ครับพ่อใหญ่จานหมานสดชื่น ช่วงยามมื้อแลง ฟ้าหลังฝนแดดแอมแจ่มอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่จานหมานก็สิพามาใส่เบ็ดหน้าโคกคือเก่าละมื้อนี้ ใส่อยู่แถวนี้ล่ะ เบ็ดหน้าโคก มาใส่เบ็ดหน้าโคกกับพ่อใหญ่จานหมานพี่น้องใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังสิย่างเลาะตรวจตาอยู่ พอดีเหลียบตาไปพอดีเห็นปลากำลังกินเบ็ดพี่น้องมาเบิ่งนำกันปลากำลังกินเบ็ด เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ปลายังปลายังพี่น้องปลายังมาลุ้นสักกันลุ้นกัน ดิ้นจุบจุบ หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว ปลาคอปลาคอปลาคอ ปลาคอพี่น้องเอาขึ้นไปไว้ก่อนพี่น้องขึ้นไปไว้ก่อน ใส่เบ็ดนี่หมดแรง หลังนี่ปลาคือจังเป็นสิดึงเบ็ดอยู่พี่น้อง ปลายังไม่ดึง แม่นบ่ อยู่ โอ้เห็นติดละตัวปลา ว่านเลยปลาคอ นี่ตัวปลาเลยปลาเข็งมันนี่ ปลาเข็งเอาปลดปลาเข็งกันพี่น้อง ปลดปลาเข็งกัน หลังนี่ก็ติดอีกเลยพี่น้องนี่ อยู่ฝั่งน้องสานี่ เดี๋ยวมันดึงอยู่บางหันว่ามัน ติดคักๆ พี่น้อง ตัวปลา ตัวที่สองพี่น้องตัวที่สองใส่เบ็ดที่หมูแรงตัวที่สอง ออกจากฝั่งน้องสาแล้วก็ยามมาพอหลังนี่พี่น้อง หลังนี่ นี่ห้อยติดเบ็ดนี่พันกอเขาอยู่พี่น้องบ่หัวปลาหยังกัน กอเขาติ้งดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเบิ่งกันนะ ปลาหยัง ปลาโอ้ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งนี่ ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็ง ครับยามเบ็ดยังมื้อแลงรอบแรก ตะเวนกำลังสิตก กำลังสิรับปลายใหม่ใกล้สิค่ำละ รอบแรกอะมันยามฮอดหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องนี่ หลังสุดท้ายใส่ไปหมองน้ำไหลนี่แหละ หลังสุดท้าย ยามอีกรอบหนึงก็พอดีค่ำแล้วยามอีกรอบหนึงก็สิพอดีค่ำพอดี จะมาสรุปกันอีกจักรอบหนึงว่า ยามช่วงสุดท้ายรอบสุดท้ายสิหมานบ่ จะมาลุ้นกันอีกรอบหนึงพี่น้อง ยามเบ็ดรอบที่สอง ใกล้ค่ำแล้วรอบที่สองรอบสุดท้ายยามแล้วก็สิกลับบ้าน เบิ่งฟังนี่กันนะ ปลาติดพี่น้องปลาติดปลาติดฟังนั่นหนึ่งติล่ะ นี่ รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบที่สองนี่ ปลาติดพี่น้อง ติดแล้วพี่น้องติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ยามเบ็ดรอบที่สองก็ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องเหลืออยู่ห้าหกหลัง เหลืออยู่ห้าหกหลังกำลังมืด กำลังมืด ห้าหกหลังบ่หัวสิหมานบ่หมาน มาลุ้นนำกันพี่น้องมาลุ้นนำกัน เหลืออยู่ห้าหกหลังสุดท้าย ห้าหกหลังสุดท้ายมาลุ้น กันหลังนี่ก็คืออยู่พี่น้องนี่ ปลาค่ำๆปลากำลังกินเบ็ด เห็นว่าพี่น้องตัวปลา แต่ปลาดุกปลาดุกซุ่มหนองแถวนี้ ครับสำหรับคลิปใส่เบ็ดยามมื้อแลงช่วง5 โมงแลง6 โมงแลงมื้อนี้ก็คือมืดพอดีพี่น้องมืดพอดียามเรียบร้อยแล้วสองรอบ มาสรุปผลงานครับมื้อนี้ใส่เบ็ดยามมื้อแลงมื้อนี้ เป็นวันจันทร์ที่ 27 ของเดือนกันยายน 2564หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ปลากินเบ็ดดีอยู่ ได้ปลาดุกสามตัวนี่ ดุกสามตัวปลาค่อตัวหนึ่งพี่น้อง ครับสำหรับใส่เบ็ดยามมื้อแลง ของพ่อใหญ่จารย์หมานสดชื่นคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่ละสเกินพี่น้อง มาลุ้นกันต่อสำหรับอื่นเช้าว่าสิหมานบ่หมานครับคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ